เพิ่งมาครับ เพิ่งจะมาถึง ส่วนใหญ่มีปลาอะไรตรงนี้
ปลา ปลาไม่ค่อยมีมันมันรุนไปหมด
เหรอ
เอาเรือมารุนมันสามสี่ลำคืนคืนวานนี่ก็ลด
เหรอ
เอาปลาหมอคางดำไป
เหรอ ปลาอื่นไม่มีเลย
เออเนี่ยมันรุนหูเครื่องเรือทั้งเอาลำ มันมารุนหลายวันแล้วสองสามวันแล้ว
เหรอปลาอื่นไม่มีเลย
มารุนตอนกลางคืน
ปลาอื่นมีไหม
ฮะ
ปลาอย่างอื่นมีไหม
นะ
ปลาอย่างอื่นมีไหม
มีปลานิลมีครับปลาหมอคางดำ
เอาปลานิลมีด้วยเหรอ
ปลาช่อนก็มี ไม่กินเบ็ดหรอก
เหรอ
เออปลาช่อนมันต้อง เอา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 ดัก
อ๋อ
ข้างนอก
ปลานิลมีตัวใหญ่ไหมตา
ไม่มีตัวมันก็ใหญ่เลยปลาหมอคางดำ
เหรออ๋อเมื่อก่อนปลานิลเยอะ
คลองปลานิลหัวเลยเมื่อก่อน
ตะตะคัดกี่เซนสี่เซน
เออเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย
สี่เซนถึงไหม
ฮะ
ตะคัดสี่เซนถึงไหม
แค่เส้นเนี่ย
เจ็ดเซน
ตัวเท่านี้
เหรอ
โอ้ใหญ่ๆนะดักยาวมานี่
โอ้ เดี๋ยวนี้ไม่ติดแล้ว
ไม่มีเลยเนี่ยหูไม่ค่อย ดาวมันขึ้นตบตบ
เออ เดี๋ยวนี้ไม่มีวันนี้แล้วมี
มันหนีมาหมอทางดำ
มีแต่คางดำปลาตะเพียนก็ไม่เจอ
เออพอจะเปลี่ยนมากองแล้วเยอะ
เออเมื่อก่อนนะเนาะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เออแบบนี้
เอาละครับเพื่อนๆผมมาถึงหมายธรรมชาตินะครับ ก็เป็นคลองท่าแร้งเนาะ แล้วลุงเมื่อกี้ก็บ้านก็อยู่ข้างๆ นะครับผมเพิ่งมาถึงหมายตัวนี้ก็เซตทุ่นตั้งทุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฟ้าก็ครึมๆนะครับแดดไม่มีเลย ดูสภาพอากาศเมื่อเช้าครับอุตุนิยมวิทยานะครับ ในเขตสมุทรสาคร ฝนจะตกในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง ครับบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง ฝนจะตกนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กลับว่าผม มีเวลาตกปลาตรงนี้ได้ไม่นานมากนะครับ ถ้าหากว่าฝนมันแรงก็ต้องก็ต้องกลับ ถ้าฝนแรงก็ต้องกลับ ถ้าฝนมาเบาก็พอที่จะนั่งได้ มาหาระดับน้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับทอยไปประมาณห้าไม้ อ่อยปลายสาย ทีนี้ก็ถึงเวลาตกจริงแหละ เท่าที่มองดูอากาศครึ้มๆฝนจะตกแบบนี้นะครับอากาศปิด อย่างที่ผมเคยทำคลิปอธิบายไปว่าตราบใดที่ แสงแดดไม่มีเนี่ย กระบวนการ การ ย่อยอาหารนะครับ กระบวนการการย่อยอาหารของปลาก็จะไม่เกิดขึ้น พอมันไม่เกิดขึ้นมันก็จะไม่กินของใหม่เข้าไปเพราะว่าของเก่ามันยังไม่ย่อย พอปลาเองก็ต้องใช้ออกซิเจน ในการย่อยอาหารถ้าแสงแดดไม่มี แสงแดดไม่มีพืชก็ไม่สังเคราะห์แสงนะครับพวกผักตบชวาผักบุ้ง หรือพืชน้ำสาหร่ายที่อยู่ในน้ำเนี่ย มันก็ไม่สังเคราะห์แสง เมื่อพืช พืชพวกพืชพวกสาหร่ายมันสังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็จะคาย ก๊าซออกซิเจนเข้ามาเพื่อละลายในน้ำให้ปลาหายใจ พอปลามีอากาศหายใจเสร็จปลามันก็จะหากินของมันได้แต่วันไหนแดดไม่มีพืชมันก็สังเคราะห์แสงไม่ได้ นะครับในวันที่ฟ้าครึ้มไม่มีแดดมีแต่เมฆ อาการปลากินมันก็จะ ไม่ได้กินจัดนะครับก็กินกินเรื่อยๆกินห่างๆตัว หรือไม่บางที่มันก็ไม่กินเลย วันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าวันนี้ผมจะได้ตัวปลาหรือเปล่า นะครับ มองมองดูก็ไม่มีแดดวันนี้น่าจะไม่มีแดดพอดูกรมอุตุนิยมวิทยาก็ ไม่ได้แสดงผลว่ามีแสงแดด แต่ลองลองดูกันไปนะครับ กับหมายธรรมชาติคลองท่าแร้งบ้านแพ้วสมุทรสาคร เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ทักผมเข้ามา ในเพจ Facebook เนาะ ตกชิงหลิวกับ Liw-Mai-Tok ที่ผมเปิดเพจเอาไว้นะครับก็มี เพื่อนๆพี่ๆทักกันเข้ามาสอบถามอยากให้ผม ทำคลิปเกี่ยวกับ ฤดูฝนนะครับฤดูฝนว่า เรามีวิธีเตรียมตัวหรืออะไรอย่างไรในการตกปลา ในฤดูฝนบ้างโดยเฉพาะ เราตกชิงหลิว ต้องบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้ว่า ไม่ว่าจะเป็น เป็นฤดูฝนฤดูหนาว ฤดูร้อนนะครับ การที่จะทำให้ปลากิน หรือไม่กิน มันมีปัจจัยสำคัญนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าอุณหภูมิน้ำมันเหมาะสมหรือไม่ ที่ปลาจะอยู่และดำรงชีวิตในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเนาะไม่ว่าจะร้อน ไม่ว่าจะร้อนจะหนาวหรือว่า ฝนนะครับอุณหภูมิน้ำสำคัญมาก ทุกฤดู เกี่ยวพันกับอุณหภูมิทั้งหมดทั้งสิ้นแม้กระทั่งในฤดูฝนนะครับ ก็คือถ้าฝนตกมากๆนะครับฝนตกหนักๆติดต่อกันเนี่ย สมมุติว่า ฝนตกสักประมาณสัก สองสาม ทุ่มเนาะ ตกยาวไปเลยจนถึงประมาณ สองถึงสาม โมงเช้าแล้วก็แล้วก็ขาดเม็ดไปนะครับฝนก็หยุดตกไปพรุ่งนี้ โอกาสที่ปลาจะกินมีค่อนข้างน้อยเพราะว่า ด้วยระยะเวลาที่น้ำฝนที่มันลงมาน้ำฝนมีความเย็นกว่า อุณหภูมิมันต่ำกว่านะครับต่ำกว่าอุณหภูมิน้ำในคลอง ในบึงในสระในอ่างเก็บน้ำ อุณหภูมิมันแตกต่างกันหลายองศา เพราะนั้นถ้า ฝนที่มันตกลงมานานๆต่อเนื่องหลายๆชั่วโมง มันก็สามารถที่จะทำให้ อุณหภูมิของน้ำที่อยู่ในคลองในหมายธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงไป นะครับเปลี่ยนแปลงไปก็คือต่ำลงถ้าสมมุติว่าน้ำฝนมีอุณหภูมิที่ยี่สิบสององศาก็คือมันเย็น ส่วนน้ำในคลองมีอุณหภูมิอยู่ประมาณสามสิบองศาก็คือมันร้อนอย่างเงี้ยถ้าฝนตกต่อเนื่องนานๆนะครับ ในเขาเรียกยังไงอะร้อย ตีสักหกสิบ มิลลิเมตรมิล มิลลิเมตร ต่อ
ปริมาณน้ำฝนนะครับ เป็นมิลลิลิตรนะครับ ผมพูดผิดต้องขออภัยนะครับ
พื้นที่หนึ่งตารางเมตรนี้เป็นน้ำฝนนะหยดน้ำฝนนะ พอมันตกต่อเนื่องมากๆนะครับมันก็สามารถที่จะทำให้อุณหภูมิน้ำมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นในรุ่งเช้าตอนเช้าเราออกตกปลาส่วนใหญ่ก็จะเงียบ เงียบไปเลยนะครับเงียบในช่วงเช้าจะไปกินอีกทีนะครับอาจจะใช้คำว่าอาจจะไปกินอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงที่ แดดออกนะครับ แดดออกก็คือในช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงเย็นสี่โมงเย็นเพราะว่าถ้าสมมติว่าแดดมันออกช่วงสิบเอ็ดโมงเที่ยงอย่างเงี้ยก็คือแดดมันออกไปแล้ว ความร้อนของแสงแดดนะครับเริ่มไปทำ เรียกไงอุณหภูมิถ่ายเทเนาะทำให้น้ำอุณหภูมิสูงขึ้นสูงขึ้นสูงจนเป็นที่พอใจสมมุติว่ามันจะไป อยู่ในช่วงที่ปลามัน ปรับอุณหภูมิได้ก็ใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็อยู่ในช่วงบ่ายสามโมงสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นปลาก็จะไปกินในช่วงนั้นแป๊บเดียว นะครับแป๊บเดียวแล้วก็ประมาณสักหกโมงทุ่มหนึ่งฝนตกอีกแล้วเพราะนั้นในฤดูฝนเนี่ยมันจะมีเพียงแค่หนึ่งถึงสามชั่วโมงที่ปลาจะกินเหยื่อ ในแต่ละวันในช่วงฤดูฝนต้องหาให้เจอ ว่าต้องว่ามันมันจะกินในช่วงไหนเราก็สังเกตจากการที่น้ำที่ระยะเวลาฝนมันตก แต่ถ้าหากว่า เราออกมาแต่เช้านะครับมานั่งอย่างเงี้ย นั่งตกของเราไปเรื่อยๆจน สิบโมงเช้าสิบเอ็ดโมงเช้าฝนตก ฝนตกไปเรื่อยๆจนถึงเวลาเที่ยงตกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมง วันวันนั้นที่เรานั่งตกปลาอยู่ปลายังกินต่อเนื่องนะครับ ปลายังกินยันเย็นเลยถึงแม้ว่าฝนตก เอ่อกินระยะเวลาไปถึงประมาณบ่ายสองโมงสามโมง ด้วยปริมาณน้ำด้วยปริมาณน้ำฝนที่มาลงลงมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของน้ำในในคลองได้แบบฉับพลันรวดเร็วมันจะค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดทีละนิดทีละนิด นะครับ เปลี่ยนทีละนิดจนปลาเนี่ยไม่ไม่ได้เริ่มรู้สึกว่า เปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันเลยเกิดความเครียด กระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกายในในเลือดของปลาเองก็ ก็ยังทำงานได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าฝนมันตกแล้วก็หยุดแล้วก็ตกแล้วก็หยุดเงี้ยวันวันนั้นปลายังกินตลอดครับ แม้ว่าฝนพรำพำพึมพึมพึมลงมาเนี่ย เราตกหน้าดินหรือคันหรือตราบใดที่เราทอยเหยื่อตลอดนะครับ ถ้าเราไม่ลุกหนีน้ำฝนนะ ปลาก็ยังกินเรื่อยๆกินของมันอย่างนั้น แต่วันในวันของพรุ่งนี้ ถ้าฝนยังตกเรื่อยๆนะ พอ เราตกนั่งตกปลาไปแล้วเนี่ยในช่วงเย็นๆเรากลับบ้านไปแล้วก็ทุ่มสองทุ่มฝนเริ่มตกอีกครั้งหนึ่ง เราลองกลับมาพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีผลแต่วันนั้นที่เราตกไม่มีผลจะมีผลอีกวันหนึ่ง เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของน้ำเนี่ยมันใช้เวลานะครับมันใช้เวลาหลายชั่วโมงมาก มันไม่ใช่ว่าตกปุ๊บ ต้าลงมาแล้วก็อุณหภูมิน้ำเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ อาจจะเป็นแค่ผิวน้ำบางๆเท่านั้นแต่ปลามันอยู่ต่ำลงไป เพราะนั้นอุณหภูมิ ของน้ำก็จะไม่ได้มีผลนะครับสามารถที่จะตกปลาได้ โอ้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 โห อ้าว ได้เรื่องสิตัวอย่างเนี้ย มาแล้วตัวแรก คางดำถือว่าตัวดีนะ ถือว่าตัวดีกันเลยทีเดียวเนี่ยไซส์เนี่ยไซส์เนี่ย อ้วนนะเนี่ย ไป แต้มแรก แต้มแรกของฉัน สำหรับเหยื่อหน้าฝนนะครับหน้าฝนที่ผมเลือกใช้เนี่ย ถ้าในฤดูฝนเนี่ยกับฤดูหนาวเนี่ยผมจะเลือกใช้เหยื่อเหมือนกันนะครับ แต่ความจริงมันไม่ได้แบ่งเป็นฤดูหรอกนะครับเพราะเหยื่อโดยส่วนใหญ่แล้วมันก็ มันก็สามารถใช้ได้ในทุกฤดูนะครับไม่ว่าจะเป็น หน้าฝน หน้าร้อนหรือหน้าหนาวแต่ทีนี้ผมจะให้ความสำคัญ ที่หน้าฝนกับหน้าหนาวมากกว่านะครับ หน้าฝนกับหน้าหนาวเหยื่อที่ผมทำใช้เองนะครับ พอถึงเวลาฝนตกหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ย คือปลาเขาต้องการไขมันเยอะมากนะครับ ต้องการไขมันเยอะมาก เพื่อเอาไปใช้ในการ สร้างรังไข่ผลิตน้ำเชื้อนะครับพวกพวกไขมันพวกโปรตีนพวกเนี้ยหน้าฝนกับหน้าหนาวหน้าหนาวเนี่ยปลาเขาต้องการมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมทำเหยื่อที่ตก ตกในฤดูฝนในฤดูหนาวเนี่ยผมจะเพิ่มความมันเข้าไปอีกนะครับความมันก็คือจะใส่แยมโลเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ สมมุติว่านะ ใส่แยมโลอยู่สัก ครึ่งกิโลกรัมเนาะห้าร้อยกรัม ก็จะเพิ่มไปอีกนะครับเป็นเท่าตัวก็ได้นะครับเพิ่มเป็นหนึ่งกิโลเลยปกติใส่แค่ครึ่งกิโลนะ ครึ่งกิโลก็ประมาณถุงนึงอ่ะถุงนึงที่เขา มีขายอ่ะเป็นแยมโลถุงอะเนาะเหยื่อหน้าดินอ่ะ ถุงนึงก็ประมาณสี่ขีด หรือ หรือครึ่งกิโล นะผมก็ตีเป็นครึ่งกิโลก็แล้วกัน พอถึงฤดูฝนฤดูหนาวเนี่ยผมก็จะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ จากปกติเลย ที่เคยใส่อยู่แค่ครึ่งกิโลเนี่ยผมก็ใส่ไปเลยกิโลหนึ่งนะครับ เพิ่มความมัน แล้วก็เน้น เอ่อขนมปังเนาะ ขนมปังเยอะๆ ในช่วงฤดูฝนฤดูหนาวนะครับ ปลาต้องการไขมัน เพราะนั้น มันก็จะกินนะครับ อาหารที่มีไขมัน อย่างเช่นพวกกุ้งฝอยพวกเนี้ย กุ้งฝอยเองก็มีไขมันนะ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ แคลเซียมกับโปรตีน ในตัวกุ้งเองก็มีมีไขมันอยู่เช่นกันนะครับ อะไรเนี่ย เฮ้ย ลูกปลานิล ลูกปลานิล โอ้ย มายังไงพ่อคุณ ลูกปลานิลครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมไม่ได้เอากลับหรอก มันยิ่งมีน้อยอยู่ ไป แต้มที่สาม โอ้ ดูตัวดูตัว คางดำคางดำดูไซส์ เนี่ยไซส์เนี้ยอยากได้ชอบ แจ่มจัดเลย โอ้ เป็นลูกปลานิลครับเพื่อนๆ ลูกปลานิลจิ๋วจิ๋ว ซึบ ปลาชักเกอร์ขึ้นน้ำเดือดมากตอนนี้นะครับ อย่าเข้ามากวนทุ่นก็แล้วกัน เอาไง เอาไง ซึบ ไหลลง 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 เอาไง เอาไง ซึบ ไหลลง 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 ไหนดูตัวหน่อย เอา เอา ชุบ เอ้ย ปลานิล ไอ้ยะ ไอ้ยะ ปลานิล ปลานิล เพื่อนๆ หลุดไหมเนี่ย ทำปลาหลุดอีกอะ เซียนใหญ่อะ เซียนใหญ่ชอบทำปลาหลุด ไป อย่าให้ดูตัว นี่ ปลานิล ปลานิล ไซส์ กำลังดีเลย เฮ้ย มีปลานิลเว้ย หมายไม่เคยมาครับ เพิ่งมานั่งครั้งแรก
Magnum.
ไม่ทันไม่ทันมัวแต่ปรับมัวแต่ปรับกล้องมัวแต่ปรับกล้องมานี่มานี่นี่ หืม กินเหรอเราน่ะฮะ กินที่เผลอเหรอ คางดำกับเพื่อนๆ กิน อะไรเนี่ยโอ้ยมาหยัน มาหยันก็มา ป่ะเรา ตกกันต่อ <laughs> เราไม่รู้ไงเราไม่เคยมาว่าตรงนี้ <coughs> เราไม่รู้เราไม่เคยมาครับเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นที่เขา ยายเขาพายเรือมารับน้ำแข็ง นะครับ ป่ากำลังกินเลย <laughs> ป่ะลุยต่อลุยต่อ อ่ะปลายังอยู่นะครับโอ้ โอ้โอ้โอ้ อ่ะปลายังอยู่นะครับโอ้ โอ้โอ้โอ้ เป็นไงเป็นไงปลาไม่ตื่นด้วยยายเพิ่งพายเรือออกไป ปลาคางดำครับ ไซส์กำลังดีเลย โอ้โหหลุด ตายแล้วไปลูก อืมอืม โอ้ยหลุดอีกแล้ว อืมอืม โอ้ยหลุดอีกแล้ว ลงนิดนึงลงนิดนึง ลงนิดนึง ลงนิดนึง ตาย บอกแล้ว เดี๋ยวได้รู้จัก Liw-Mai-Tok นี่คางดำ โอ้โห เต็มปาก ยก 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 เอาไงต่อ ตอก ตอก ซึบ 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 โอ้โห อืม อืม เขาว่าทำไมเล็มยิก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  ก็เป็นลูกปลานิลครับอันนี้ ลูกปลานิล อีกแล้ว มึงมาอีกแล้ว สายกูขาดไปชุดหนึ่งแล้ว อื้อหือ อื้อหือ กูต้องเอามึงคืนให้ได้ ชักเกอร์ อื้อหือ ดูตัว ดูตัว โอ้โห กวนได้กวนดี เสร็จ อืม อื้อหือ ดูตัว โอ้ย เบิ่มเบิ่มเลย เบิ่มเบิ่มเลย หมด ใส่นงใส่หน้ากูพังหมด ปลาหมอมาหยันครับ มาหยันมอสี ช่วงเวลานี้นะครับก็ จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ไม่มีแดดเลยตั้งแต่ผมมานั่ง แล้วการกินของปลาวันนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะห่างตัว ห่างตัวมากๆเลยครับ นานๆจะกินสักตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไงถ้า แดดไม่มีนะครับ อากาศครึ้มๆแบบนี้นะ ถ้าปลากินก็คือกินแบบห่างๆตัวนะครับ หรือไม่อาจจะไม่กินเลย วันนี้ก็ได้ได้ตัวพอสมควรนะ เดี๋ยวสรุป กันตอนท้ายคลิป แล้วก็ระหว่างที่ผมนั่งตกเนี่ย มันก็จะมี คอกปลาชะโดนะครับ ก็เข้ามากวนอยู่ตลอด มีทั้งหมดสองคอกนะครับ วนเวียนอยู่ตรงเนี้ย ไซส์ก็ประมาณไซส์นิ้วก้อยลูกปลาชะโด แล้วก็มีแม่เขาคอยคุมอยู่ นะครับ ขึ้นจิบน้ำ ห่างจากทุ่นผมไปสัก ห้าเมตรได้มั้ง ประมาณสี่เมตรห้าเมตร ช่วงที่ชะโดมันไล่เขาเรียกอะไร ลูกคอก ลูกปลาชะโดไซส์นิ้วก้อย มันไล่กินลูกปลาหมอคางดำบริเวณริมตลิ่งเนี่ย ลูกปลาหมอคางดำเยอะมากครับ แล้วลูกคอกชะโดก็ไล่กวดไล่กินไป การกินของปลาที่ที่ทุ่นนี้ก็เงียบหายไปเลย นะครับ เพราะว่ามีแม่ พ่อแม่ปลาเขาคุมอยู่ การตกปลาในฤดูฝนนะครับ อุปสรรคสำคัญที่เพื่อนๆทุกคนก็ต้องเจอนะครับ แม้กระทั่งตัวผมเองก็ต้องเจอ นั่นก็ก็คือเรื่องของ ของ เอ่อฝนตกเนาะ ทั้งฝนทั้งลม บางครั้งบางทีเอง เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย พอรู้สภาพอากาศล่วงหน้า นะครับ ก่อนที่เราจะออกมา ตกปลา บางคนเองก็ล้มเลิกความตั้งใจนะครับ ที่จะไม่ออกมาตกปลา ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ ก็ไม่เปียกไม่ปอนอุปกรณ์ไม่เปื้อน ไม่ต้องย่ำขี้โคลนเละเทะนะครับ ตัวเปียกหนาวเปล่าๆ แต่บางคน ออกมาแล้วนะครับ ออกมาถึงหมายแล้วฝนค่อยตกทีหลังเนี้ย มันก็ เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะนั้นถามว่า ปลากินไหมอย่างที่ผมพูดในในในต้นคลิปอะครับว่า ถ้าในตอนช่วงเวลากลางคืนเนี่ยฝนไม่ตกเลยมาตกเอาสักช่วงเก้าโมงสิบโมงเงี้ย เราออกหมายวันนั้นนะปลามันกินนะ มันกินอยู่แล้วกินปกติเลย ฝนหยุดไปก็กินเหมือนเดิมแม้กระทั่งฝนกำลังตกอยู่มันก็กิน แต่บางที่บางที่มันก็ไม่กินตั้งแต่ แต่เช้าเลย เนื่องจากว่ามันไม่มีแดดอย่างที่ผมอธิบายไปต้นคลิปไง ไม่มีแสงแดด พืชก็ไม่สังเคราะห์แสง พอไม่สังเคราะห์แสงก็ไม่ปล่อยออกซิเจน เอ่อปะปนในน้ำ พอออกซิเจนในน้ำไม่มีปลาก็ต้องลอยหัว ผิวเหลืองผิวน้ำอ่ะ อ้าปากพะงาบพะงาบพะงาบแบบนี้ทั้งวัน นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่การตกปลาในฤดูฝนกับฤดูหนาวเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะครับ มีความคล้ายคลึงกัน เรื่องของฤดูหนาวเนี่ยผมเองก็ทำคลิปเอาไว้แล้วนะ น่าจะเป็น อี พี ที่สิบสองเนี่ยผมจำไม่ได้ เพราะนั้นมันขาดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ การตกปลาในฤดูฝนนะครับ วันนี้ในช่วงฤดูของ มรสุมพายุเข้ามานะครับ ในประเทศไทยทุกทุกที่หลายๆที่โดนเหมือนกัน กลับบ้านดีกว่าครับเพื่อนๆ ห้าโมงเย็นแล้ว โอ้ไม่ได้ตัวเลย ผลงานวันนี้ครับเพื่อนๆสำหรับวันที่ ไม่มีแดดเลยนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดทั้งวันนะครับ ปลากินก็ห่างตัวเนาะก็พอได้ปลานิลไซส์ ฝ่ามือประมาณสองตัว แล้วก็คางดำไซส์ไซส์ดีเหมือนกันนะ ก็ได้ประมาณนี้ครับ กับหมายที่ผมไม่เคยมานั่งเลยนะครับ เป็นป่า ดู ก็เป็นถนนนะครับ ผมก็นั่งอยู่ในป่าเลย นี่บรรยากาศ รอบๆนะครับ หมายที่ผมไม่เคยมากับวันที่ ไม่มีแสงแดดนะครับ แล้วก็ฝนพรำๆตลอดทั้งวัน ปลากินห่างตัวมากนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ คงได้มา ซ้ำกับหมายนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ กับจำนวนปลาที่น้อยนิดมากๆ ตั้งแต่ตกปลามา วันนี้เป็นวันที่ผมตกปลาได้ปลาน้อยมากเลย นะครับ ก็เป็นคลองท่าแร้งยาวไปถึงนู่นนะ คลองท่าแร้งนู่นนะหว่านแหตุ้มไกลๆนู่น